ตรงนี้เป็นหอวิปัสสนาวัดเจ้าย่านะเนี่ยหอเล็กๆ2หอเนี่ย น้ำท่วมขึ้นมาถึงชั้น2เลยครับ เห็นป้ายของกรมศิลปากรไหมครับ น้ำจะถึงแล้วฮะ นี่ท่วมเป็นเมตรแล้วนะเนี่ย วัดเจ้าย่าน่าจะท่วมเช่นกันครับ เดี๋ยวไปถึงวัดเจ้าย่าก่อนนะ นี่วัดเจ้าย่าถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมลงไปดูแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวถ่ายวัดเจ้าย่าให้ดู เพราะว่าวัดเจ้าย่านี่ติดคลองสระบัวครับ น้ำมันเอ่อแล้ว สวัสดีครับ ขณะนี้อยู่ที่วัดเจ้าย่าครับ และวันนี้ก็เป็นวันที่ 10 ตุลาคม 2564 นะ นี่เป็นระดับน้ำที่ ท่วมขังอยู่ในวัดเจ้าย่านะครับ วันที่ 10 ตุลาคมนะ 2564 รู้สึกว่าระดับน้ำนี้เริ่มลดลงแล้วนะ มันแบบดูแบบลดลงหน่อยหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าฝนไม่ลงมาอีกนะครับ ก็น่าจะกลับคืนมาในอีกไม่นานนะ แต่ไม่รู้ว่าจะวันไหนนะครับ แต่คือว่ารู้สึกว่าน้ำมันลดลง วัดเจ้าย่าเนี่ยจะอยู่สองฟากถนนนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงนี้ครับ จะมีอาคารอยู่ คือน้ำท่วมทั้งสองฝั่ง คือฝั่งคลองสระบัวเนี่ย รู้สึกว่าจะท่วมน้อยกว่าฝั่ง คลองปลาหมอนะครับ คลองปลาหมอรู้สึกว่าน้ำมันท่วมเยอะกว่า เหมือนมันต่ำกว่านะครับ ตรงนี้ครับเป็นฝั่งคลองปลาหมอนะฮะ คือบ้านแถบเนี้ยท่วมเยอะเลย แถบทางวัดกุฎีทองอะครับ แต่รู้สึกว่าเริ่มทรงๆกับลดลงตอนนี้นะ หวังว่าคงจะไม่มีน้ำมาเพิ่มนะฮะ จะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเสียทีครับ ตรงนี้เป็นหอวิปัสสนาวัดเจ้าย่านะเนี่ยหอเล็กๆ2หอเนี่ย น้ำท่วมขึ้นมาถึงชั้น2เลยครับ ท่วมเป็นเมตรแล้วนะ คือวัดเจ้าย่าจะมี2ฝั่งถนนนะครับ เพราะว่าเขาตัดถนนผ่านตรงนี้ ฝั่งขวามือตรงนี้ก็คือวัดเจ้าย่าเหมือนกันนะครับ ติดกับคลองสระบัวน้ำท่วมเช่นกันครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านนี้ด้วย คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะมาเที่ยวโบราณสถานนะ ก็คือว่าคงจะได้แค่ในเกาะเมือง แต่เกาะเมืองอุทยานก็ปิดนะ คือถ้าเกิดว่ามาทำบุญไหว้พระแล้วกัน ก็จะมาในเกาะเมืองได้คือวิหารมงคลบพิตรนะครับ แล้วก็ออกมานอกเกาะเมืองก็วัดใหญ่ชัยมงคล วัดพระนันเชิง วัดหน้าพระเมรุนี่ยังไม่ท่วมนะ นี่แล้วครับ เข้าไม่ได้แล้วนะ วัดเจ้าย่าคือน้ำท่วมแล้ว นี่คือระดับน้ำที่วัดเจ้าย่าครับ เพราะว่ามันต่ำมากครับ ติดคลองด้วย เห็นป้ายของกรมศิลปากรไหมครับ น้ำจะถึงแล้วฮะ นี่ท่วมเป็นเมตรแล้วนะเนี่ย
วัดเจ้าย่าเป็นโบราณสถานวัดร้างตั้งอยู่ที่ตำบลคลองสระบัว อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากการสำรวจทางโบราณคดี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น และถูกบูรณะเรื่อยมาจนกระทั่งถึงสมัยอยุธยาตอนปลาย และถูกทิ้งร้างลงหลังจากเสียกรุงเมื่อปีพุทธศักราช 2310 และถูกฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น จนกระทั่งมาถูกทิ้งร้างลงอีกครั้งในสมัยรัชกาลที่ 5 เพราะมีบทความโดยคุณเทพสุขรัตนี นักโบราณคดีบันทึกการสัมภาษณ์ผู้คนในพื้นที่ และพิมพ์ในนิตยสารศิลปากรเมื่อปีพุทธศักราช 2505 ไว้ว่า วัดแห่งนี้เพิ่งถูกทิ้งร้างลงเมื่อราว 60 ปีก่อน มีเจ้าอาวาสรูปสุดท้ายชื่อพระพิสุทธิ์สุด ส่วนชื่อวัดเจ้าย่านั้นไม่มีมูลเหตุของชื่อนี้ ถ้าจะนับจากปัจจุบันปีพุทธศักราช 2564 วัดเจ้าย่าก็เพิ่งร้างลงไปอีกครั้งเมื่อราว100 กว่าปีนี้เอง วัดเจ้าย่าเป็นปริมณฑลในบริเวณใกล้เคียงจุดเปลี่ยนอำนาจครั้งสำคัญเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาที่มีบันทึกในพงศาวดารในเหตุการณ์ที่ขุนวรวงศาและท้าวศรีสุดาจันทร์ถูกลักลอบสังหารบริเวณคลองสระบัวซึ่งอยู่ข้างกับวัดเจ้าย่าแห่งนี้นี่เอง แผนผังปัจจุบันพบว่าโบราณสถานวัดเจ้าย่าถูกตัดผ่านด้วยถนนเป็นสองฝั่งตามแนวทิศตะวันตกและตะวันออกโดยสันนิษฐานว่าถนนแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช 2438 ถึง 2446 เพื่อความสะดวกในการเดินทางมายังสถานีรถไฟของราษฎร ฝั่งตะวันตกติดคลองสระบัวมีโบราณสถานสำคัญคืออาคารคล้ายตำหนักกำมะเลียนที่วัดกุดีดาวและหอระฆัง ฝั่งทิศตะวันออกมีโบราณสถานสำคัญคือวิหารและเจดีย์ประธานรวมถึงมีอาคารก่ออิฐถือปูนสองหลังขนาดเล็กสันนิษฐานว่าเป็นอาคารสำหรับการวิปัสสนา